เนี่ยผมหลังจากเราทำการอัปโหลดโปรแกรมอะไรเสร็จแล้วดูสังเกตมันจะมีการแจ้งไลน์ ไอ้ notify นะผมไลน์ไอ้ไลน์ของตัวค่าของตัวอุณหภูมินะผม ไม่อย่างไลน์ของเราเนี่ยครับเนี่ยครับค่าที่มันออกมาครับ เนี่ยผม ซึ่งการส่งถี่มากถี่น้อยเราก็สามารถตั้งได้ครับผมว่า นิดนึง นิดนึง สวัสดีครับผมมาพบกับผมนะวสันต์โชว์แล้วผมวันนี้ผมก็ถือว่าเอ่อ เอ่อมานำเสนอนะเป็นมินิโปรเจกต์ง่ายๆนะผมในการเอ่อวัดอุณหภูมินะผมแจ้งเตือนไปยังแอป Blynk บนมือถือนะผมจากนั้นก็สามารถแจ้งเตือนไปยังไลน์ได้อีกนะว่าอุณหภูมิเอ่อมีความชื้นในอากาศประมาณกี่องศาเออกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็เอ่ออุณหภูมิ เอ่อในอากาศในห้องหรือในบริเวณไหนก็ได้ที่เราเอาไปติดตั้งครับผมว่ามีอุณหภูมิกี่องศาครับผม ซึ่งโปรเจกต์ดังกล่าวนี้ก็ สามารถนำไปต่อยอดได้มากมายหลายอย่างนะผมในการ อาจจะดัดแปลงมาเป็นเซนเซอร์อะไรก็แล้วแต่เป็นเซนเซอร์วัด วัดค่า พี เอ็ม หรือค่าอะไรก็แล้วแต่นะขึ้นอยู่กับเราออกแบบนะผมซึ่งตัวอย่างเนี่ยผมก็ใช้เป็นตัวเซนเซอร์วัดอุณหภูมินะผมที่เป็นชนิดของเซนเซอร์ที่เป็น DHT ยี่สิบสอง นะผม กับตัวนี้จากการต่อก็ต่อมีไฟบวกไฟลบจากนั้นก็ต่อสัญญาณที่เป็น เอ่อ output จากการอ่านค่าของตัวเซนเซอร์ออกมาครับผมมาที่ขา ดี สาม เพื่อที่เอามาคำนวณตามโปรแกรมที่ได้เขียนให้กับมันนะผมจากนั้นก็จะทำการเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตนะผมทำการออกเน็ตเชื่อมต่อไปยังตัว Blynk Server แล้วก็จะส่งข้อมูลที่ออกมาครับผมจากตัวเซนเซอร์ที่มีการคำนวณครับผมเข้ามายังตัวแอป Blynk ที่เราทำการสมัครแล้วก็สร้างตัว widget เอาไว้นะผม ครับผมจากนั้นก็จะมีการแสดงกราฟต่างๆที่เราได้กรอกก็จะเป็นตัว ความชื้นแล้วก็อุณหภูมินะผม มาแสดงบนมือถือจากนั้นจากนั้นเราก็จะมีการเสริมนะผมให้มีการส่งตัว ไออุณหภูมิแล้วก็ความชื้นนะผมมายังตัว ไลน์ นะผมมีการแจ้งเตือนของตัว ไลน์ ไอ ไอ ไลน์ Notify นะผม ตัวนี้ ซึ่งตัวนี้เดี๋ยวผมจะมีการสาธิตให้ดูนะแล้วก็ขั้นตอนการสร้างง่ายๆนะว่าการเขียนแล้วก็จำลองดูจากนั้นก็เดี๋ยวผมจะให้โค้ดแล้วก็เอาไปลองดูครับผม ไปลองทำดูนะง่ายๆครับไม่ได้ยุ่งยากครับผมลองทำตามผมดูนะผมก็ประมาณนี้หลักการครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนของการ เขียนโปรแกรมกันแล้วก็การอ่านโปรแกรมหลักๆการทำงานครับโอเคอ่ะไปดู เอ่อหลักแรกนะผมที่ผมใช้ก็จะมีตัวเอ่อ library นะผม ไม่ใช่นะครับ library library ที่ใช้นะผม เป็น library ของตัว เนี่ยตัว อี เอส พี แปดสองหก Wi-Fi แล้วก็ library ของตัว Blynk is เอ่อเอ่อ Simple อี เอส พี แปดสองหก แล้วก็จะตัว library ของตัวเซนเซอร์เมื่อกี้นะผมจะเป็นตัวเอ่อ ดี เอช ที นะครับผมหรือตัวเซนเซอร์วัดอุณหภูมิความชื้นนะครับผมแล้วก็จะมีตัว library ของตัว Line Notify นะผมที่จะทำการส่งพวกข้อมูลของตัวอุณหภูมิและส่งไปยังตัว Line นะผมตัวนี้จะมี library นะผม โอเค อันดับแรกที่เราจำเป็นจะต้องมีนะคือการออก Line Token นะผม ซึ่งการออก Line Token เดี๋ยวผมจะไป ทำขั้นตอนและวิธีการออก Line Token จะทำแบบไหนเดี๋ยวจะมี หลังจากผมอธิบายให้เสร็จนะผม อีกอันนึงจะเป็นตัว โทเก้นของ Blynk Token นะผม ในการอ้างอิงการสร้างตัวโปรเจกต์แล้วก็เอาโทเก้นเนี่ยคือเป็น device ทั้งหมดนะผม การข้อมูล Data ทั้งหมดในการออกพวกวิจิตต่างๆนะครับผม เอามาใส่เพื่อที่จะอ้างอิงตัวโทเก้นไปยัง เซิร์ฟเวอร์ครับผม ให้ในการมอนิเตอร์ของตัวอุณหภูมินั่นเองครับ ส่วนสองตัวนี้จะเป็นตัว ชื่อ Wi-Fi และรหัสผ่านครับ ซึ่งชื่อ Wi-Fi ก็ต้อง ให้มีความถูกต้องครับ ตัวเล็กตัวใหญ่เนี่ยเว้นวรรคอะไรต้องถูกต้องนะผม รหัสผ่านก็มีก็ใส่ไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะผม ครับผมควรเช็คให้ถูก ส่วนฟังก์ชันของ timer นะ Blynk timer Blynk ครับผม Blynk timer ครับผมฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชันที่จะต้องเอามาใช้ในการประกาศ void loop void loop หรือ void sensor อะไรต่างๆเนี่ย เพื่อให้มีการกำหนดกำหนดเวลาการอ่านค่าของตัวเซนเซอร์นะผม ตัวนี้ผมก็เนี่ยครับตัวนี้หลักการในฟังก์ชันนี้คือ มันจะเป็น void ของตัวเซนเซอร์นะผม ที่เรามีการกำหนด เนี่ยกำหนดพวกค่าต่าง การส่งลงไลน์เนี่ยเราสามารถสั่งการ delay ได้ว่า เออเราจะ delay ไปผมให้มีการทำงานตามเวลาที่เรากำหนดเช่นผมตั้งไว้อยู่ที่ประมาณเอ่อหนึ่งหมื่น ซึ่งตัวนี้ เอ่อหนึ่งพันเท่ากับหนึ่ง millisec ครับผม เราก็สามารถตั้งได้ครับ ครับผมเนี่ยอย่างเงี้ยเท่ากับหนึ่ง หนึ่ง millisec ครับผม หรือหนึ่งวินั่นเอง ผมตั้งไว้ห้า ห้าผมตั้งไว้ห้าวิ มันก็สามารถส่งข้อมูลทุกๆห้าวิครับผม ส่งข้อมูลของตัว ของตัว เอ่อ Line Notify ที่เราได้ประกาศให้มันนะตั้งความชื้นและอุณหภูมิลงไปยัง Line ทุกๆห้าวิ หรือจะตั้งมากกว่านั้นก็แล้วแต่เรานะผม ครับผม โอเค ส่วนตัวในส่วนตัวที่เป็น widget widget ที่เป็น แอล อี ดี ผมไม่ได้ใช้นะผมก็เอาออก ตัวที่เป็นเอ่อ void setup นะผมหลักๆก็มันไม่ได้มีอะไรจะมีฟังก์ชันของตัวเอ่อ ดี เอช ที นะของตัวเซนเซอร์วัดอุณหภูมินะผม แล้วก็มีการประกาศตัว pin ซึ่ง pin นี้เป็นโปรแกรมเก่านะผมไม่ได้ใช้ครับผม คือเราเอาไว้มอนิเตอร์เฉยๆนะผมเราไม่ได้มี เอ่อ ไอ โอ ที่เราไม่ได้มีเอ่อ output ที่จะไป control อะไรไม่มีนะผม ส่วนตัวนี้จะเป็นตัว เอ่อเนี่ยตัวเมื่อกี้ที่บอกว่า time timer นะในการ run ของ voice sensor นะครับผม โอเค ส่วนนี้จะเป็นตัว blink dot เอ่อ blink dot begin ในการทำการเชื่อมต่อไปยังตัว token แล้วก็เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับผม เช็คชื่อ Wi-Fi รหัส Wi-Fi ถูกต้องนะครับผม ส่วนตัวนี้เป็นฟังก์ชันของตัวเอ่อ line set token นะครับผม ก็เดี๋ยวจะเอาเอาเอาไปลองดูครับผม ตามคอนเซ็ปต์ที่ผม เอ่อเอามาเป็นตัวอย่างนะครับ ส่วนตัว void loop นะครับผม คือสำคัญอย่างยิ่งนะครับผม ตัวนี้ไม่ได้ใช้ โอเค ตัว void loop เป็นสำคัญยิ่งครับ เป็น void ที่จะให้ตัว blink run ฟังก์ชัน blink run แล้วก็ฟังก์ชันไอ้ timer run ครับผมทำงานตลอดครับผม loop คือมีการวน loop คือทำงานอยู่ตลอดเวลาเงี้ย แต่ถ้าผมเอาสองอันนี้ออกคือมันก็ไม่สามารถรันเชื่อมต่อได้เสร็จแล้วก็ก็ไม่เชื่อมต่อครับ คือมันก็อาจจะหลุดไปครับผม ดังนั้นก็ตัว loop เนี่ยมีผลสำคัญในมีผลสำคัญในการเชื่อมต่อ ออกเน็ตอย่างต่อเนื่องครับผม ส่วนตัวนี้เหมือนที่ผมบอกก่อนคือเป็น void ที่เราประกาศมาในการอ่านพวกค่าอุณหภูมินะครับผมไอความชื้นแล้วก็อุณหภูมินะครับผม แล้วก็ทำตามเงื่อนไขที่ได้กำหนดแล้วก็มีการ return ทำไปเรื่อย delay ไปนิดนึง เพื่อที่จะอ่านค่า serial ออกมาตามค่าที่มันอ่านนะครับ ซึ่งค่าที่ประกาศจะมี float ของ h คือเท่ากับความชื้น float t เท่ากับอุณหภูมินะครับผม แล้วก็ดึงพวกค่าพวกนี้ h กับ t เนี่ยออกมา ซึ่งแล้วก็เอามาเอ่อ write บนเอ่อเซิร์ฟเวอร์ของ Blynk นะครับผม แล้วทำการดึงเข้ามายังตัวแอปมือถือนะครับครับผมผมก็ใช้เป็น วี สอง วี สาม ส่วนตัว Line Notify ไอ้ Line Notify นะครับผม ก็จะมีการส่งเป็นค่าตัวตัวอักษรหรือค่าเป็น text นะครับผม ส่งเป็นตัวอักษรเข้าไป จะเป็นไอเอ่อ humidity นะครับผม เป็นความชื้นนะครับผม คือจะเอ่อเป็นเครื่องหมายคำพูดนะ เป็นเป็นเป็นพวกคำพวก word เงี้ย จะมีมีการส่งเป็น word เข้าไปนะครับผม จากนั้นก็จะบวกไปด้วยค่าที่จะมีการวัดมาจากตัวเอ่อตัวแปรที่เราได้กำหนดคือ float h float t นะครับผม ซึ่งการส่งได้ต้องต้องต้องส่งเป็น string นะครับผม ต้องต้องไปกับ string นะถึงจะค่าจอแต่ถ้าแต่ถ้าเราส่งเป็น h เฉยๆเงี้ยมันไม่ออกนะผมค่า จะต้องเอา string โปะไปด้วยนะครับผม เหมือนกันนะตัวนี้ก็เหมือนกันนะหลักการก็ประมาณนี้นะหลักการง่ายๆครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะผม แล้วก็เอาไปลองทดสอบกันดูลอง DIY ดูว่าแล้วก็สามารถนำไปต่อยอดแล้วก็ลองดูนะครับ ประมาณนี้ครับผม อ่ะ ต่อไปจะเป็นการสร้างแอปพลิเคชันนะผมบนตัว Blynk Application นะผม อันดับแรกครับก็ให้ทำการสมัครเรียบร้อย จากนั้นก็รอทำการออก new project นะครับผม แล้วก็สร้างโปรเจกต์นะเป็น เอ่อ เป็นอะไรดีเป็นเอ่อ temp monitor ก็ได้อะ Monitoring ครับผม Temp Monitoring ครับง่ายๆครับ แล้วก็ตัว device ผมเป็น อี เอส พี เป็นสองหก แล้วก็ผมก็เลือกเป็น Light Theme ให้สว่างนิดนึงครับ ง่ายต่อการมองครับผม แล้วกด Create จากนั้นก็จากนั้นมันก็ทำการนะครับมามาสู่หน้าที่เลือกการเลือกมาสู่หน้าในการเลือก device นะผมก่อนก่อนไปสู่หน้าเลือก device มันจะมีข้อมันจะมีแจ้งเตือนว่าเออมันทำการออกโทเก้นไปยังเมลของผมเรียบร้อยครับผม ผมก็โอเคกดตกลง จากนั้นก็ให้ทำการเลือก device ที่เราต้องการสร้างนะผม ผมก็จะมีการสร้างอยู่สามอย่างนะอย่างแรกจะเป็นตัว เกจนะผม ครับผม อย่างที่สองจะเป็นตัวกราฟหรือ super chart นะผม ในการแสดงค่าต่างๆ ในช่วงเวลาที่เราได้เลือกให้กับมันครับ อ่ะ ตัวแรกผมจะขอตั้งไว้เป็น วี สอง นะครับผม ซึ่งเป็นซึ่ง วี สอง ของผมนะจะเป็นตัว เอ่อ ตัว H หรือตัว ความชื้นนะครับผม ที่ผมต้องการให้มันวัดให้มันเออให้มันมามอนิเตอร์นะครับผม วี สอง ซึ่งค่าของผมผมก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์นะผมเขียนเป็นเปอร์เซ็นต์ ครับผม แล้วก็ ขนาดเล็กขนาดใหญ่เราก็เลือกได้ผม ก็เลือกประมาณนี้ แล้วสเกลที่เราตั้งเราอาจสามารถสามารถตั้งได้ผมตั้งไว้เป็นสัก สักร้อยห้าสิบเลยอ่ะมันจะดูสเกลนิดนึง ครับผม แล้วก็กด กลับนะครับผม อันที่สองจะเป็น เอ่อ temperature นะผม วัดอุณหภูมินะเป็น วี สาม ผมก็เลือก วี สาม จากนั้นก็มามาตั้งหน่วยนะ หน่วยก็จะเป็นองศาจะเป็น C ผมก็เลือกเป็น C ไปแล้ว นะครับเป็น C นี่ครับเป็น C ครับผม จากนั้นก็ เซตเหมือนกันสักสัก ร้อยห้าสิบไปนะจะได้สเกลเท่ากันจะได้มองง่ายหน่อย แล้วก็กดกลับครับ ไปยังที่กราฟ ไปยังที่ไอ้ super chart นะครับผม กราฟ super chart ครับผม ก็ให้เราทำการ add นะครับผม อันแรกที่จะเอามามอนิเตอร์เป็น ความชื้น แล้วก็เขียนด้วยความชื้น ครับผม อีกอันนึงจะเป็น อุณหภูมิ ครับ อันแรกผมก็ตั้งค่าก่อนนะความชื้นเข้าไปกดตรงมุมนี้ครับ แล้วก็เมื่อกี้จะเป็น วี สอง เราก็เลือกเป็น Visual วี สอง นะครับผม ส่วนสีก็ตั้งสีฟ้าก็ได้ครับ มันเกี่ยวกับอากาศ หน่วยก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เขียนไปเลยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนภาษาก่อนนะ แล้วกดเปอร์เซ็นต์ครับผม แล้วกดกลับ อีกอันนึงจะเป็นอุณหภูมินะผม แล้วก็กดเหมือนกันครับ แล้วก็เลือกเป็น input ที่ใช้ก็จะเป็น วี สาม นะครับ ผมก็ตั้งหน่วยเป็น สี่ องศาเซลเซียส ส่วนสีก็เลือกนิดนึงที่เป็นสีส้มสีแสดนะครับผมเพื่อมันเหมาะกับอุณหภูมินะครับผม ก็ประมาณนี้เรียบร้อย โอเค อันนี้ส่วนของตัวนี้ก็เสร็จแล้วต่อไปจะเป็นการ ออกโทเก้นกันครับ การออกโทเก้นครับคือเราไปดูไปอันดับแรกก็เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมา จากนั้นก็ ให้ทำการกด พิมพ์คำว่า line notify ครับผม นี่ครับ line notify เนี่ยขึ้นมา แล้วก็กดไปที่ line notify ครับ แล้วก็ทำการล็อกอินนะครับผม คือหลายๆคนที่ทำการแบบว่าล็อกอินไอ้ ไลน์ ผ่าน Facebook ผ่านอะไรเงี้ย ผมแนะนำให้ ทำการล็อกอินผ่าน Gmail ครับผม มันจะง่ายต่อการสร้าง Line Notify นะผม นี่ครับผม มันจะมีการกรอก Gmail ผมใส่ Gmail ไปแล้วก็รหัสผ่านนะครับผมผม ใส่เข้าไปครับ ครับผม จากนั้นกดล็อกอินครับ พอเสร็จปุ๊บเราก็ไปที่ตัวเมื่อกี้นะครับผม เราไปที่ My Page นะครับ จากนั้นก็อันนี้ที่เห็นตัว device ที่ผมได้สร้างกันก่อนนะครับผม ผมก็ทำการนี้ครับมาข้างล่างแล้วเราไปที่ generate token นะครับผม แล้วก็กดสร้างข้อความอันดับแรกจะเป็นเอ่อมันบอกว่าใช้ตัวอักษรได้ ยี่สิบ ตัวอักษรนะครับในการนี้ครับในการส่งนะครับผม ผมก็ ตั้งให้เป็นเอ่อ มอนิเอ่อ monitor กันนะ monitoring ครับผมประมาณนี้ monitoring ส่วนเอ่อเราสามารถส่งได้ว่าเราต้องการส่งพวกไอ้ค่าเซนเซอร์เนี่ยส่งไปให้ใครมั่งแล้วก็สามารถเลือกได้ผมส่งให้ตัวผมเองครับผมก็เลือกไป แล้วก็กดตัวนี้กดตัวโทเก้นครับผมจากนั้นก็เรียบร้อยครับผมตอนนี้มันทำการออกโทเก้นเรียบร้อยแล้วก็ทำการ copy ครับผม แล้วก็กดปิดแล้วก็เอาไอ้สิ่งที่ copy เนี่ยไปใส่ที่โปรแกรมของเรานะครับ ที่เป็นครับที่เป็นของตัว Line Token นะครับผม จากนั้นก็ไปที่ ไปที่เมลของเรานะเพื่อที่จะเอา ตัว ไปเอาไอ้ตัวนี้ฮะตัว ไอ้ไอ้อะไรนะไอ้ Blynk Token นะผมเอามาใส่ที่โปรแกรมครับ ก็มาใส่ไว้ก็ทำเอาเมื่อมาที่เมลเสร็จแล้วก็ไปยังที่ตัวนี้ครับ ที่มันเอ่อทาง Blynk Server เขาได้ส่งตัว Blynk Token มาให้ครับผมแล้วก็ไปดูว่าอะไรนี่จะเป็นตัวนี้ครับผม Token Temp Monitoring ครับผม ผมก็ทำการคัดลอกไปครับตัวที่เป็นโทเค็นนะนี่ครับ เอาโทเค็นนะ นี่ครับผม แล้วก็เอาไปแล้วไปวางที่ตัว ตัวที่เป็น all token ของผมนะครับ ครับแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย แล้วก็เช็คความเรียบร้อยแล้วก็ทำการเลือกบอร์ดที่ใช้ก็เป็นบอร์ด อี เอส พี แปดสองหกหก เอ็ม ซี ยู เอส พี นะครับผม ซึ่งตัวนี้เดี๋ยวผมจะมีลิงก์การเพราะหลายๆคนที่เพิ่งริเริ่มนะครับผมจำเป็นอย่างมากจะต้องในการลงตัวไดรเวอร์ของบอร์ดแล้วก็ทำการลงไลบรารีของบอร์ดนะครับเพื่อทำให้เพื่อที่จะทำให้บอร์ดกับเครื่องคอมพิวเตอร์เรารู้จักกันนะครับผมเพื่อสามารถสื่อสารกันได้อัปโหลดได้เงี้ยครับผมก็เลือกเข้าไปครับแล้วก็เลือกไว้ที่ พอร์ตอีกครับผม พอร์ต serial ในการคุยแล้วก็การอัปโหลดนะครับผม แล้วก็ทำการอัปโหลด เรียบร้อย อ่ะโอเคอ่ะมันดูส่วนอุปกรณ์อุปกรณ์หลักก็จะประกอบไปด้วย เอ่อสองส่วนนะส่วนแรกจะเป็นตัว อี เอส พี ไปสองหก แล้วก็ตัว เอ่อ DHT สองสองนะผมตัวนี้ รุ่นที่เป็นชนิดสองสองถ้า ถ้าเป็นรุ่นที่เป็น DHT หนึ่งหนึ่ง จะเป็นสีฟ้า ซึ่งสีขาวจะเป็นสองสองนะผมแล้วก็ทำการเสียบเข้าไปครับ นี่ดูขาจะมีหลักๆก็จะมีบวกเอาแล้วก็ลบนะครับผม ผมก็เสียบเข้าไป แล้วก็เอาสายนี้มาต่อนะครับ จะมีบวกลบนะครับผม ขาวบวก อันนี้น้ำตาลลบ ส่วนสีดำจะเป็นสัญญาณนะหรือสัญญาณสัญญาณเอาพุตที่จะออกไปตัว ไปยังตัว อี เอส พี นะในการเอามาคำนวณค่านะครับ นี่ครับผม บวกลบนะครับผม แล้วก็ขา ดี สาม จะเป็นขาเอาพุตนะครับผม ต่อไปก็เรียบร้อยครับผม ก็ประมาณนี้ ง่ายๆครับผม เดี๋ยวเราไปดูค่ากัน เนี่ยผมหลังจากเราทำการอัปโหลดโปรแกรมอะไรเสร็จแล้วดูสังเกตมันจะมีการแจ้งไลน์ ไอ้ notify นะผมไลน์ไอ้ให้ให้ไอ้ไอ้ไลน์ของตัวค่าของตัวอุณหภูมินะผม ไม่อย่างไลน์ของเราเนี่ยนี่ครับค่าที่มันออกมาครับ เนี่ยผม ซึ่งการส่งถี่มากถี่น้อยเราก็สามารถตั้งได้ครับผมว่าจะมาส่งถี่มากถี่น้อยเราก็ปรับค่าไปไปที่ตัว ตัวนี้เอานะครับผมตัวนี้ นะผมผมตั้งไว้ประมาณสักห้า millisec นะผม เราก็สามารถตั้งใหม่ได้ครับ สักสิบสักยี่สิบ ครับผม ก็เราสามารถตั้งใหม่ได้ครับนี่ง่ายๆนะครับผมในการมอนิเตอร์วัดอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นนะครับผมมาแสดงค่าบนมือถือแล้วก็แจ้งเตือนในไลน์นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมง่ายๆครับผม เอาเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะใครสนใจก็สามารถเอาไปทดสอบลองกันได้นะครับแบบง่ายๆนะครับ ครับผมประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวมันจะแจ้งเตือนเงี้ย แต่การแจ้งเตือนมันคืออาจจะถ้าใครตั้งใครตั้งไว้ถี่มากมันก็น่ารำคาญนิดนึงนะครับผมอาจจะตั้งไว้ห่างๆเวลาห่างนิดๆหน่อยครับผมสักทุกๆครึ่งชั่วโมงทุกๆยี่สิบนาทีเงี้ยแล้วแต่เราเลยครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ไอ้ความต้องการผู้ออกแบบแต่ละท่านเลยนะครับผม ครับสวัสดีครับผม นิดนึง นิดนึง